กราบขอบพระคุณคุณแม่วนิดานะคะ เมื่อคืนที่ท่านเมตตาเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านให้ยายคำแก้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆ นะคะ ขอบพระคุณที่แบ่งปันค่ะคุณแม่จ๋า ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบุญบารมีคชสารช้างครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คุณแม่และครอบครัวนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกภัยอันตรายอย่าได้มีนะคะแม่จ๋า ขอบคุณที่แบ่งปันนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ไหลเข้ากระเป๋าคุณแม่ทุกๆ วันเลยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือนน้องช้างนะคะ มีความสุขทุกๆ วันค่ะคุณแม่จ๋า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมด 20 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวคุณยายควานจะ
ป้อนให้นะคะ สอง สี่ แปด 10 11 12 13 14 15 โอ้ย ไม่หมดค่ะคุณแม่ เต็มตะกร้านะคะ โอ้ย เนาะ
เต็มตะกร้าคุณแม่เนาะ เดี๋ยวคุณแม่ไปดูใกล้ๆ นะคะ เต็มตะกร้า ยายควานยกไม่ไหวนะคะ เดี๋ยว 15 แล้วนะคะแม่ 15 แล้วนะคะ คราวนี้ก็ไปดูคุณยายทานผลไม้กัน นี่เลยค่ะ 15 แล้วเนาะแม่เนาะ 16 17 18 19 18 19 คุณยายนับผิดนะคะ 18 19 20 ค่ะ นี่ ได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยถูกใจยามเช้าเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ใจดีมากๆ นะคะ คุณแม่จ๋า
วารีบอกว่าขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านและก็ปิดร้านให้หนูหลายวันแล้วนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากแม่ว่าฝากยายคำแก้วนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะโอ้ยยายก็พูดผิด ขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะคุณแม่จ๋า ดีใจนะคะ วันนี้ได้ทานเนาะดูเสียงเคี้ยว นะเสียง น้ำลายไหลย้อยๆเลยนะสับรสก็หวานนะแม่ หวานนะคะแตงโมหวานอ้อยก็หวานเอ้ยกล้วยก็หวานเนาะว่ากล้วยสุกงอมมากเลย ฝากคุณยายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักช่องนะคะแม่ๆนะคะเพราะว่าบ้านยายเงียบมากนะเงียบจริงๆ <laughs> ผลไม้นี่ก็หลายวันแล้วนะแม่เมื่อวานมาเอาเองเนาะเมื่อวาน พอได้ให้คุณยายได้ไปกินนะก่อนนอน ได้กินมีความสุขอร่อยนะอร่อยเอ้ยนะกินเสร็จเดี๋ยวไปอาบน้ำนะขอบคุณคุณแม่ก่อนเนาะ
ยายก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณแม่วานิดาอีกครั้งนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านให้คุณยายคำแก้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยคุณยายไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่แบ่งปันนะคะ